สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ ไพ่พรหมญาณนะคะ ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาเปิดไพ่คนทั้ง 7 วันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรประทานพรอะไรให้คุณประจำเดือนสิงหาคมนะคะ กับคนทั้ง 7 วันนะคะ ใครนะคะที่เชื่อในพลังหมู่ เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งลี้ลับนะคะ มารับพรดีๆกันนะคะ เป็นพลังในการดำเนินชีวิตในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในไพ่พรหมญาณ ครูบาอาจารย์ เทพพรหมทุกพระองค์ และเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า ขอให้ได้รับพลังดีๆ ได้พรที่ดีในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ รับพลังดีๆ รับพรดีๆกันนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากวันพุธนะคะ แม่หมอจะไม่เรียงวันนะคะ หยิบวันไหนมาจะดูวันนั้นให้เลยนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ เจรจาดีมีวาทศิลป์พูดจาดีนะคะ แต่บางครั้งก็มีความสับสนในตัวเองนะคะ ให้ใช้วาจาของคุณนะคะ พูดดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวนะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ว้าว ไพ่พระอาทิตย์นะคะ การเริ่มทำสิ่งใดนะคะ จะประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ท่านให้พลัง ให้ประทานพรนะคะ อยากทำสิ่งใดเริ่มเลยนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองนะคะ ว้าว พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ เป็นไพ่ที่อยู่ดีกินดีนะคะ ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีนะคะ อยู่อย่างสุขสบาย มีคนดูแลคุณนะคะ อาจจะได้ partner ที่ดีในการเริ่มสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเดือนสิงหาคมนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คนที่เกิดวันพุธนะคะ ว้าว คุณเริ่มทำอะไรนะคะ ก็จะมีแต่โชคแต่ลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เงินไม่ขาดมือนะคะ คนวันพุธ ว้าว ดีมากเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย โชคมาแล้วนะคะ คุณจะมีโชคทางด้านการงานและการเงินนะคะ คนวันพุธนะคะ รับพลังงานดีๆเลยนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณโชคดี เริ่มต้นสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมนี้ พิมพ์มานะคะ วันพุธ รับพรที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คนวันพุธ ปังแน่เลยค่ะ ไพ่ดีมากเลยนะคะ สาธุค่ะ ต่อไปวันอังคารนะคะ วันอังคารคือคนที่ขยันอดทนทำมาหากินเป็นคนขยันทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ ถ้าคุณตั้งมั่นยึดมั่นทำงานด้วยความตั้งใจ ผลตอบแทนจะได้มามากกว่าที่คุณคิดนะคะ มารับพรและพลังที่ดีนะคะ ใบแรกนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะได้รับการโอบอุ้มจากครอบครัวหรือคนใดคนหนึ่งนะคะ หรือคุณจะต้องไปโอบอุ้มช่วยเหลือใครบางคนนะคะ เตรียมพร้อม เตรียมใจ เตรียมรับนะคะ ว่าคุณจะได้บินไปที่ไหน ไพ่ราหูใหญ่นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ท่านเตือนมาว่าทำสิ่งใดให้คิดให้รอบคอบ ทำด้วยความระมัดระวังนะคะ ระวังตัวดีๆในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณมีจิตมั่นที่ดี ตั้งใจทำในสิ่งที่ดี ไม่ผิดศีลผิดธรรม คุณก็จะมีแต่ความสุขนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เตือนให้ระมัดระวังตัวนะคะ สิ่งใดไม่ดีเทาๆอย่าทำนะคะ ท่านเตือนมา ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่เฉลิมฉลองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ สมหวังเฉลิมฉลองในเดือนสิงหาคมนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ว่ามีพระราหูเตือนเข้ามา หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขได้ฉลองในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ สำหรับคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ รับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พิมพ์มาสาธุสาธุขอให้ได้ไปงานเฉลิมฉลองนะคะ ขอให้ได้สมหวังทุกสิ่งที่คุณหวังนะคะ มาถัดไปค่ะ ถัดไปอุ๊ย <laughs> ถัดไปวันอาทิตย์นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นผู้นำ ทำอะไรนะคะ หรือเริ่มต้นสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จด้วยตัวของคุณเอง ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ ใช้ความสามารถนั้นให้เต็มที่นะคะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรอะไรนะคะ คนวันอาทิตย์พิมพ์มานะคะ ขอรับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่พระเสาร์นะคะ รับพรดีๆเลยนะคะ ไพ่พระเสาร์ให้ยึดมั่นถือมั่น พยายามให้เต็มที่แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ อะไรที่ทำคุณจะทำด้วยความละเอียดรอบคอบ และประสบความสำเร็จได้ดีเลยค่ะ เดือนสิงหาคมนี้ใช้ความรอบคอบละเอียด ถี่ถ้วนของคุณให้ดีนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ โอ้ได้ไพ่ราหูอีกแล้วค่ะไพ่ราหูนะคะไพ่ใบนี้ถึงแม้ดูจะน่ากลัวแต่ก็ไม่น่ากลัวเท่าที่ควรนะคะอย่ากลัวไปท่านว่าให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะอย่าประมาทนะคะอะไรเทาๆอย่าทำนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะคุณจะมีพลังจิตวิญญาณในเดือนนี้นะคะ ว้าวไพ่ราชาโชคนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะหยิบจับอะไรจะประสบความสำเร็จด้วยความรวดเร็วและ มั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะรัก พระพิฆเนศทรงหนูนะคะและท่าน บอกมาว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งไม่ดีจะไม่เลวร้ายนะคะจะกลายเป็นเรื่องเล็กนะคะส่วนใครที่ดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จดั่งปาฏิหาริย์ในเดือนสิงหาคมนะคะ ว้าวปิดท้ายด้วยพระพิฆเนศทรงหนูนะคะคนวันอาทิตย์พิมพ์มานะคะวันอาทิตย์ขอรับพรพลังดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถัดไปนะคะคือคนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์ท่านว่าเงินไม่เคยขาดมือนะคะ โชคดีจริงๆเลยเงินไม่เคยขาดมือนะคะคนวันจันทร์เป็นคนสวยน่ารักอ่อนโยนนะคะเป็นผู้หญิงสวยผู้ชายก็มีเสน่ห์นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ว้าวคนวันจันทร์นะคะพระแม่ลักษมีนะคะ เป็นคนที่มีความสวยรวยเสน่ห์ทั้งเงินทองและความสวยเงินจะเข้ามาไม่ขาดสายในเดือนสิงหาคมเลยนะคะคนคุณวันจันทร์นะคะโชคลาภเงินทองมาแล้วนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ สวยรวยเสน่ห์จริงๆนะคะ ว้าวต่อด้วยคนวันจันทร์ค่ะพระพิฆเนศราชาโชคเลยนะคะ คุณจะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะในเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะโชคดั่งปาฏิหาริย์ได้มาอย่างไม่คาดคิดอย่างไม่คาดฝันนะคะรวยไม่รู้เรื่องรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะขอให้คนโชคดีนะคะคนวันจันทร์พิมพ์มานะคะรับโชคพรก้อนใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะพรานบุญจับนางมโนรานะคะไพ่ใบนี้มีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศนะคะทำอะไรก็ขอให้ทำให้สุดไปให้สุด อย่างที่ตั้งใจนะคะอย่าทำครึ่งๆกลางๆอย่าทำด้วยความไม่ตั้งใจนะคะเพราะฉะนั้นทำให้สุดใช้ความสามารถความตั้งใจของคุณให้เต็มที่นะคะโชคลาภเงินทองมาหาคุณแล้วนะคะโชคทับตัวนะคะอีกอย่างหนึ่งได้มาก็เอาไปทำบุญด้วยนะคะโอ้โหไพ่สวยมากนะคะพระแม่ลักษมีพระพิฆเนศราชาโชคนะคะ คนวันจันทร์เม้มมานะคะ ขอรับโชคประทานพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้มีโชคก้อนใหญ่ดั่งปาฏิหาริย์นะคะ ถัดไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์คือคนที่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ความสุขกำลังจะมาเยือนแล้วนะคะ ขอให้คุณมีแต่ความสุข เกิดมาใช้บุญจริงๆนะคะ คนวันศุกร์เงินทองไม่ขาดมือนะคะ คนวันศุกร์ พิมพ์มาค่ะ คอมเมนต์มานะคะ วันศุกร์ขอรับพลังดีๆนะคะ โอ้พระพรหมฤาษีนะคะ ไพ่พระพรหมฤาษีเดือนนี้คุณมีนะเมตตานะคะ ทำอะไรก็มีผู้ใหญ่สนับสนุน ให้ความเมตตานะคะ มีโอกาสเดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2พระโคนนทินะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคุณนะคะ คอยดูแลปกปักรักษานะคะ ทำอะไร ถึงแม้คุณจะเหนื่อย แต่คุณก็จะได้มาซึ่งความสุขความเจริญนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่พิษณุกรรมนะคะ เป็นไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะ คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างสิ่งที่คุณ หวังในเดือนนี้นะคะ สิงหาคมนี้สมหวังแล้วค่ะ คุณอยากสร้างบ้าน คุณอยากสร้างเนื้อสร้างตัว เริ่มได้แล้วนะคะ จะมีการเริ่มในเดือนนี้ท่านอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีเป็นคนเก่งเรียนเก่ง ขยันเรียนนะคะ เป็นคนที่มีเหตุมีผลและใจดีมากๆเลยนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ใบแรกนะคะ ว้าว ไพ่ขงเบ้งเลยนะคะ เดือนนี้ท่านอวยพรอวยชัย ให้คุณวางแผนในชีวิตคุณดีๆนะคะ ถ้าใครยังไม่มีแผนในชีวิตเพื่ออนาคต ท่านว่าเริ่มวางแผนได้แล้วนะคะ คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งนะคะ ใช้ความฉลาดของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ วางแผนชีวิตคุณได้แล้วนะคะ และมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศด้วยนะคะ ว้าว ใบที่2ค่ะ อุ้ย พระอสุรินราหูนะคะ ไพ่นี้ท่านว่า ให้คุณใช้สติ ให้ดีในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ทำอะไรก็คิดให้รอบคอบนะคะ อย่ามีความลับกับใครหรืออย่าทำอะไรลับๆล่อๆนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ใช้ตั้งสติก่อนสตาร์ทต้องประมาณนี้นะคะ คิดให้ดีวางแผนดีๆนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีในเดือนสิงหาคม ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ความไม่เที่ยงนะคะ ใช้ชีวิตอย่างสมถะนะคะ ในเดือนสิงหาคม ท่านว่าถ้าคุณรู้จักใช้ชีวิต คุณรู้จักวางแผนชีวิตของคุณ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ จะขึ้นที่สูง มีบ้านมีรถนะคะ หมั่นทำบุญสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะคะ และวางแผนชีวิตคุณด้วยความระมัดระวัง คิดให้รอบคอบนะคะ ตัดสินใจดีๆในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ ท่านว่า ท่านมอบพลังการวางแผนชีวิตให้คุณในเดือนนี้นะคะ คนวันพฤหัสใครอยากไปศึกษาต่อวางแผนดีๆจะได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ 3 6 วันสุดท้ายแล้วนะคะ คือวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์คือคนที่ละเอียดรอบคอบ คิดอะไรก็ทำด้วยความระมัดระวังและคิดอย่างรอบคอบในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะ ถึงจะยากจะเหนื่อยแต่คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีที่สุดใน คนทั้ง7วันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ขยันทำงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดือนสิงหาคมท่านว่าให้ขยันทำงานนะคะ แล้วเงินจะเข้ามาเรื่อยๆไม่ขาดสายนะคะ แต่ต้องหมั่นเก็บเงินด้วยนะคะ คุณจะมีช่วงเดือนสิงหาคมนี้คุณจะยุ่งมากเลยนะคะ ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ ท่านมอบพลังให้ตั้งใจให้เต็มที่นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดจะทำนะคะ ไพ่ พระยาครุฑกับนางกากีนะคะ คุณจะได้ช่วยเหลือใครบางคน โอบอุ้มใครบางคน หรือจะมีคน หรือในเร็วๆนี้จะมีคนมาช่วยโอบอุ้มคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ว้าว พระโคนนทินะคะ เดือนนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคม คุณจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ คุณทำเพื่อคนที่คุณรัก จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คอยดูแลคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ รับพลังงานดีๆนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครบางคนคอยช่วยเหลือโอบอุ้มคุณอยู่นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ รับพรพลังงานดีๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ